ในวันนี้อวตารโรเซนไตดงบราเธอร์สก็ได้อวสานลงเป็นที่เรียบร้อยกันแล้ว ซึ่งก็ทำออกมาได้น่าประทับใจ ถึงแม้ว่าจะมีจุดให้ขัดใจอยู่หน่อยๆก็ตาม ซึ่งหลังจากที่อวสานก็ได้มีการประกาศการ crossover กันของเซนไตสองขบวนการ ที่เรียกว่าเป็นธรรมเนียมประจำทุกปีก็ว่าได้ กับอวตารโรเซนไตดงบราเธอร์ส versus คิไคเซนไตเซนไคเจอร์ ซึ่งทางทีมงานก็บอกกันว่าด้วยความเชื่อมต่อของโลกต่างมิติของทั้งสองเรื่อง การพบกันแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนกำลังจะถือกำเนิด เรื่องราวจะถูกแบ่งออกเป็น สาม ส่วน ส่วนของเซนไคเจอร์ ดงบราเธอร์ส และการมาพบกัน และเนื้อเรื่องก็จะต่อจากภาคทีวีสำหรับเรื่องย่อของตอนนี้ก็คือ ไคโตะและเพื่อนๆ ได้เดินทางกลับมายังร้านขนม Colorful จากการเดินทางไปยังโลกคู่ขนาน แต่พวกเขากลับได้พบว่าทุกคนกำลังติดขนมคาชิวะโมจิอยู่ คาชิวะโมจิเวิลด์ตัวใหม่ได้ปรากฏขึ้น และซอกส์ที่ได้กลายเป็นราชาแห่งคาชิวะโมจิได้เข้าปกครองเซนไคโทเปีย ขณะเดียวกันที่โลกของดงบราเธอร์สเป็นเวลาหนึ่งปี หลังจากที่ทาโร่ได้หายตัวไปเหล่าผู้ร่วมทางทั้งห้ายังคงต่อสู้ร่วมกับจิโร่ที่ได้กลายเป็นหัวหน้าทีม ขณะที่เติมเต็มชีวิตส่วนตัวไปด้วย ทาโร่ที่ได้ความทรงจำกลับคืนมาได้มายังร้านคาเฟ่ดงบุระ ทุกคนต่างดีใจที่ทาโร่กลับมา แต่ทว่าทาโร่กับผู้ร่วมทางก็ได้มาพูดคุยกันถึงการยุบทีมดงบราเธอร์ส หลังจากที่ทุกคนตัดสินใจที่จะเดินไปตามเส้นทางของตัวเอง คิไคคิได้ปรากฏตัวขึ้นและเข้าโจมตีทาโร่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสองโลกกำลังจะถูกเชื่อมต่อกันโดยโชคชะตาที่อยู่เหนือมิติ เรื่องราวปาฏิหาริย์แบบสุดขีดเต็มพลัง ระหว่างสองขบวนการกำลังจะเริ่มต้นขึ้น และร่างใหม่ประจำตอนพิเศษนี้ ดงเซนไคโมโมทาโร่และโกดงเซนไคเซอร์ ซึ่งไอเทมที่พวกเขาใช้ก็คือ ดงเซนไคเบลดและวิกตอรี่ซูเปอร์เกียร์และศัตรูในคราวนี้ก็คือคิไคคิฮิโตสึคิที่มีพลังของเซนไคเจอร์ แต่ใครที่จะเป็นฮิโตสึคิตนนี้จะใช่ลุงโอโนะเจ้าเก่าหรือเปล่า กับคาชิวะโมจิเวิลด์ที่เคยปรากฏตัวออกมาแล้วนั่นเอง ในส่วนของโปสเตอร์ก็จะมาพร้อมกับคำโปรยว่าคาชิวะโมจิจู่โจม กับดงบราเธอร์สทีมแตก ในโปสเตอร์นี้เราก็ได้เห็นสมาชิกกันครบทุกคน ตั้งแต่ทีมดงบราเธอร์สกับเหล่าโนโตะที่น่าสนใจก็คือฝั่งเซนไคเจอร์ที่นอกจากสมาชิกหลักแล้วก็ยังมีซอกส์ สเตซี่และฮาไคเซอร์ด้วย ก็แปลกดีนะครับ เอาคุณพ่อลงมาสู้ด้วยเลย แต่ที่หลายๆคนสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของเราจะได้เห็นไคโตะกับมาสเตอร์ไคโตะได้เจอหน้ากันไหม ผมว่าอาจจะมีก็ได้ เพราะเดี๋ยวนี้โตเอะชอบเล่นมุกคนหน้าเหมือนอยู่บ่อยๆ ดงบราเธอร์สปะทะเซนไคเจอร์ก็จะฉายแบบจำกัดโรงที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ สาม พฤษภาคมนี้ ส่วนในแบบ ดี วี ดี และ Blu-ray ก็จะออกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ และแน่นอนว่าก็จะมีชุดที่มาพร้อมกับ ดี เอ็กซ์ ดงเซนไคเบลดและ Victory Super Gear ด้วย ราคาของชุดนี้ที่ผมเห็นบ้านเราเปิด pre กันมา แบบ Blu-ray ก็จะมีราคาอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย บาท ส่วนแบบ ดี วี ดี ก็มีราคาอยู่ที่ ห้าพัน บาท เรียกว่านับวันไป พวกชุดที่มาพร้อมกับ ดี วี ดี ราคาจะเริ่มแพงขึ้นทุกทีทุกที แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง กับการพบกันของสองขบวนการ ดงบราเธอร์สและเซนไคเจอร์ ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ